เอาแล้วเอาแล้วจ้า ครับผม วันนี้ก็มาดูเอ่อซากุระกันนะฮะ ชัวเลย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  แล้วนั่นคือกล้องสั่ง ไอ้
สวัสดีครับ
เย่
วันนี้เรามาอ่า เรามาที่ จังหวัดชิซุโอกะนะครับ เป็นอ่า เขาเรียกที่นี่ว่าอ่านิฮงไลนิฮงไดระเดสนะอ่านิฮงไดระ เขาเรียกว่านิฮงไดระนะครับ ก็มาเป็นอ่า เป็นต้นซากุระแล้วก็มานั่งกินอาหารกัน
มอง
สนุกสนาน ก็
อ่าคุยคุยไปคุยไป
ในถ่ายอะไรเนี่ย
คุยไปคุยไป คุยไปคุยไปไม่มีอะไร
เออ มากับ พี่ที่ทำงานด้วยกัน นะฮะ พี่ที่ใจดีมาก คนนั้นชื่อ
เอ๋
ซาโตเคนซังเดส
เสียงตบมือ
เย้
ตอนนี้ก็กินข้าวเหนียวหมูปิ้งกันนะ
แล้วมา
この映像何タイに持ってっちゃうの？
はい
この映像。
はい
恥ずかしいじゃん。
<laughs> 私たちの兄弟に
見せる？
見せます。
恥ずかしい。
<laughs> と友達です。はい。ก็ เป็นอ่าเป็น
สุขสันต์วันดี
เป็นซากุระ ดอกซากุระที่บานแล้วก็ กำลังจะร่วง
ล่วงแล้ว
<laughs> ร่วงแล้ว <laughs> เนี่ยเนี่ยเนี่ยร่วงแล้ว
กินกินโชว์ดิกินโชว์ดิ
อันนี้กินไม่ได้ครับมันตกที่พื้นแล้ว งั้นก็ก็คงจะกินโชว์อยู่ ก็ ก็ดี
เล่นเบียร์ให้ก่อนหน่อยดิ
วันนี้ก็เลยอ่ามานั่งกินเล่นใต้ต้นไม้ไผ่
ครับแป๊บหนึ่งนะครับ
ใต้ต้นตาล
แป๊บหนึ่งนะครับ นี่คือการลินเบียร์
ให้ทำอะไรเนี่ยฮะ
ลินเบียร์
<laughs> มาริมเบียร์ใส่คลิปเราทำไมเนี่ย
มือ
おしっこ。
มือถ่ายอยากมัว
พูดเล่นนะ อันนี้เป็นน้ำผลไม้นะครับ แต่ละคนก็กินไม่เหมือนกันก็มานั่งกินอากาศเย็นๆกันแล้วก็
คำไปคำไป
แล้วก็มาชนแก้วกันเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยแก้ว
โอ้ย นี่ข้ามไปเดี๋ยว นี่มาชม
เต็มปากเลย เต็มปากเลยครับคำใหญ่มากเลยแกกิน
ไม่ใช่แค่คำไปเฉยๆครับคำใหญ่ด้วยครับ
คำปลายกับคำใหญ่จะแตกต่างกันนิดนึงนะ
นี่ฮะมันต่างกันตรงนี้ครับคำไปกับ
นี่คือคำป้าย
คำ
ป้าย
ใหญ่ นะฮะ
คำปลายนี่นี่นี่ที่ปากนี่คือคำใหญ่นะ แตกต่างกันนะแตกต่างกัน
<coughs> อ่าก็มากินข้าวเหนียวไก่ย่างนะครับ แล้วก็มีมีตับย่างด้วย ก็ซื้อมาที่ห้างเมื่อกี้ครับ เรามากินข้าวเหนียวกัน นี่ข้าวเหนียว
นึ่งมาเองนะกับมือเลยฮะ
นี่ฮะ หากินยากมากเลยครับ อาหารไทย โอ้ย
อันนี้คือคำใหญ่นะครับเมื่อกี้
โอ้ยที่สุดนะก็กินไปนั่งกินดูบรรยากาศดีๆไปนะ
เสียงนกเสียงกาสุดยอดนะคนมาเที่ยวก็เยอะนะ
ทำงานมาเหนื่อยๆครับ
คนเที่ยวก็เยอะมาก
มาพักผ่อนบ้างครับผ่อนคลายอารมณ์นะ
な。
<laughs> แก
รู้
とても美味しそうです。
ฟังรู้เรื่องด้วยครับ <laughs> ケンさん、なんという、な、何、何とか、ちょっと話し。
恥ずかしい。
大丈夫です。
この人も喋れないっていうの。
あ、また質問するね。ここは、あ、あ、なんという。
日本大。
日本、は
日本大。
場所ですか。
場所
はい。
場所、日本大。
นี่อ่ะอ่ะ
日本平。
อ๋ออ่า日本ไดละนะครับเขาเรียกว่า日本ไดละก็
え
ここはอ่า
これはペットボトル。
え
ペットボトル。
ペットボトルコーヒーじゃない。
カフェオーレ。
え
カフェオーレ。
カフェオレ。カフェ、カフェ、カフェオレ。わかった。恥ずかしいな。
โอเค
เอาลาลาดิลาดิ
นะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยต่อกันนะ วันนี้ก็ ขอกินก่อนนะกัน <laughs> ปิดสีแดงอ่ะ